เมื่อปัญหาส่วนตัวกำลังจะกระทบกับงานของเรา ทำยังไงดีคะ มีคำถามจากทางบ้านนะคะ ทุกวันนี้เรามีปัญหาแน่นอนกับเรื่องความสัมพันธ์ กับเรื่องการเงิน กับเรื่องสุขภาพ กับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันเริ่มมากระทบเรื่องงานละ เพราะว่ามันมีผลกับเวลาของเรา มีผลกับอารมณ์ของเรา มีผลกับวุฒิภาวะของเราถูกไหม อยากจะให้เรามองแบบนี้ค่ะ ว่าเวลาเราจัดการ เราจะต้องจัดการเริ่มต้นจากตัวเองก่อน ทีนี้ดูว่าเราจะเริ่มต้นจากตัวเอง เราต้องสามารถประเมินได้ว่ามันจะกระทบอะไรบ้าง และเราสามารถวางแผนจัดการกับมันยังไงได้บ้าง สมมุติว่าเรามีปัญหาสุขภาพ เราจะต้องไปหาหมออย่างไร จะต้องกระทบยังไง เราจะต้องลางานไหม ลางานประมาณเท่าไหร่ อย่างไร เราต้องมองเห็นอันนี้ให้ทะลุปรุโปร่งก่อนว่า ผลกระทบของงานกระทบตรงไหน อย่างไร เมื่อไหร่ ประมาณไหน พอเรารู้ตรงนี้จัดการทุกอย่างเท่าที่เราทำได้ในความสามารถของเราก่อน ก็ดูแลตัวเองในความสามารถของตัวเอง อย่างที่สองคือเริ่มสื่อสารค่ะ เมื่อมันกระทบกับการทำงาน แล้วเรายิ่งไม่สื่อสาร เราก็จะยิ่งแบกความรับผิดชอบ แบกความคาดหวัง มันอาจจะสามารถส่งผลกับผลงานที่ Impact เยอะๆ มากๆ กับองค์กรแล้วก็กับเราด้วย วิธีการก็คือเราต้องคุยกับคนที่เกี่ยวข้องที่เขาจะสามารถช่วยเราได้ เราอาจจะคุยกับเจ้านาย เพื่อนร่วมงาน stakeholder ต่างๆ ที่เขาจะต้องมีผลกระทบกับการทำงานของเราเนี่ยแหละค่ะ ไปบอกเขาว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น ไปขอความร่วมมือเขา ไปหาทางออก ลองไปคุยกับ เอช อาร์ เขาอาจจะหาทางช่วย หรือใครอาจจะยื่นความช่วยเหลือกับเราก็ได้ หรือ เราอาจจะต้องไปคุยเรื่องปรับความคาดหวังกันใหม่ละ จากสถานการณ์แบบนี้ ความคาดหวังแบบนั้น ตอนนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้นะ ลองปรึกษาและคุยหาทางเลือกกันค่ะ ทุกอย่างอาจจะพัฒนาไปในทางที่ดีได้ ถ้าเราเริ่มสื่อสารเป็นค่ะ